Unturned เป็นเกมที่เราจะต้องหาทรัพยากรในการเอาตัวรอดจากพวกซอมบี้และทำการสร้างที่อยู่อาศัยอย่างสงบสุขและปลอดภัยอะนะสถานที่ไหนกันนะ สิ่งที่คุณต้องเอาตัวรอดนั่นก็คือผู้เล่นด้วยกันเองต่างหากนะยิงปืนกันเดือดดาพ่อระเบิดมันกันตลอด24 ชั่วโมงแต่นั่นก็เมื่อ 3-4 ปีที่แล้วเลยนะผมสงสัยว่า Unturned ในปี 2026 นั้นเซิร์ฟไทยจะเป็นยังไงและนี่ก็คือเรื่องราวของเราในวันนี้เชิญรับชมกันได้ เช้าที่สดใส ใน Unturned ในรอบหลายปีโอ้ Let's go โอ้ย Unturned เล่นยังไงไม่ได้เล่นนานแล้ว เมื่อผมเข้าเซิร์ฟมาได้เนี่ยสัญชาตญาณของผมก็ได้ทำงานขึ้นมาในทันทีและได้ทำการมุ่งหน้าไปที่เชอร์สกี้ฟาร์มเพื่อหาของเอาชีวิตรอดนั่นเองโอ้ยซอมบี้นะทุกคนนะซอมบี้เต็มโอ้ยเจอเลื่อยแล้วเว้ยโอ้โห โอ้ยมากันตึมมากันตึม ก็มาดิ ก็มากัน แรงเว้ย เสือกกัก มันจะกลางคืนจะมองอะไรไม่เห็นนะเว้ยโอ้โหเอาคงอาหารนะอยากได้กระเป๋าก่อนไม่มีกระเป๋าเลยอะ ปืนสโกฟิลโอ้ยหลังจากที่ผมได้อาวุธป้องกันตัวมาแล้วเนี่ยผมก็ได้ทำการมุ่งหน้าไปที่แคมป์คาซายเพื่อตามมาหากระเป๋าและไฟฉายไม่งั้นเราจะใช้ชีวิตอย่างยากลำบากแน่เลย อ๋อแล้วพี่โคตรถึกเลยไง พี่ไม่โอ้ยได้เตียงนะทุกคนดีเนาะได้เตียงมานะเอาละทีนี้ผมต้องการกระเป๋าอย่างเดือด โอ้ย ถังออกซิเจนนะ กางเกงบาดาลน้ำโว้ได้ไฟฉายนะเว้ยทุกคน ในสุดก็ได้ไฟฉายเมื่อผมได้ของมาเล็กน้อยแล้วเนี่ยผมก็ได้เดินทางไปที่เมืองจาเวสแต่ถ้าว่าผมก็ได้ยินเสียงปืนของผู้รอดชีวิตคนนั้นนะผมจึงรีบไปหาเขาเลยในทันทีเพื่อขอความช่วยเหลือจากเขาช่างมันเถอะ ทุกคนเสียงปืนผมเจอผู้รอดชีวิตทุกคน แต่ผมไม่เห็นว่าเขาอยู่ตรงไหนโอ้ผมเห็นเขาแล้วผมเห็นซอมบี้วิ่งเต็มเลยในเมืองผมไม่รู้เขาเป็นมิตรหรือเปล่านะเขาจะสื่อสารกับผมหรือเปล่าประสบการณ์กับไอ้คนผู้เล่นในเกมบ้านนี่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ถ้ามันมืดมากเลยอ่ะเหมือนเขาจะดองขี้โดนซอมบี้ไปแล้วนะเหมือนเขาจะดองขี้ไปแล้วอ่ะ brother นายยังอยู่ไหม เราเป็นคนดี brother เมื่อกี้ฉันได้ยินเสียงปืนของนายนายไม่ให้ฉันเห็นหน่อยฉันมีแค่ไฟฉาย ไม่จำเป็นตอนนี้ ต้องการกับ oh no brother brother ตายตรงนี้ no แกใช้ปืนอะไรยิงวะทำไมมีเสียงปืนด้วยศพแกไม่มีปืนเนี่ย ไอ้ซอมบี้ไม่ดีอ๋อแกใช้ปืนในนี้นี่เองมันจัดการ brother เราไปคนนึงโลก Unturned มันช่างโหดร้ายอะไรเช่นนี้ผมมาช้าไปหน่อยนะครับผมทำให้ผู้รอดชีวิตคนนี้นั้นเสียชีวิตไปโดยซอมบี้นะเพราะว่าผมมาหาเขาไม่ทันนั่นเองหลังจากนั้นผมได้ทำการเดินทางมายังเกาะกลางน้ำที่ตั้งระหว่างเมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กกับกรุงมอสโกซึ่งเป็นที่ตั้งฐานของผมเมื่อผมเล่น Unturned ครั้งแรกและผมก็จะตั้งบ้านที่นี่เช่นกันนะ เอาล่ะในสุดเราก็เดินทางมาถึงสถานที่แห่งนี้นะโอ้ยบ้านที่ฉันคิดถึงมากเลยเคยเล่นมาก่อนแถวนี้ฉันจำได้ดีเลยเอาล่ะนี่จะเป็นบ้านของฉันนะที่นี่แหละเหมาะสมอ่ะเอาล่ะ สร้างบ้านแถวนี้ดีกว่า ที่บ้านสุดเฟี้ยวของเราก็สร้างเสร็จแล้วทุกคนเป็นบ้านที่สวยงามที่อยู่ได้นะเว้ยโอ้โหเหมาะกับการเอาชีวิตรอดคนเดียวใน Unturned นะก็ยังดีดีกว่าไม่มีอะไรอยู่เลยอ่ะ ไปกันดีกว่าเมื่อผมสร้างบ้านเสร็จแล้วเนี่ยผมได้มุ่งหน้าไปที่เมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเพื่อตามหาของเหล่านี้ 1. เหล็กจำนวนหนึ่ง 2. blowtorch 3. หน้ากากกันแก๊สและ 4. น้ำเขียวสารเคมี ป โอ้ยสกุปกี้ของ drop เร็วนะ เฮ้ยหน้ากากกันแก๊ส <gasps> หน้ากากกันแก๊สมัน drop แล้ว แล้วเราก็มีฟิลเตอร์ถึง3อันเลยนะเพราะการหารมากมายโอเคเราพอที่จะกลับบ้านแล้วล่ะระหว่างที่ผมกำลังฟาร์มทรัพยากรอยู่เนี่ยเราก็ได้เจอรถ1คันนะซึ่งเราต้องซ่อมมันบ้างถึงจะทำให้มันขับได้อะ Let's go ทุกคนเรามารถขับได้หรือเปล่าวะนั่นนะเราไปดูกันว่ารถมันขับได้หรือเปล่านะขนาดเราเว้ย รถขับได้โอ้พระเจ้าแต่ล้อมันไม่มีเราต้องหาล้อนะเอาล่ะเราเจอ garage แล้วเราหวังว่าน่าจะเจอ blowtorch นะโอ้โหแล้วเราเจอ blowtorch เกิดต่อหน้าแล้วมันจะอะไรโชคดีขนาดนี้วะโอ้โหแล้วเราก็เจอ chemical นะเว้ยโอ้ยสารเคมีนี่ก็สำคัญนะทุกคน โอ้เราเจอแล้ว ทำถังน้ำมันใหญ่ได้แล้ว4อันนะเว้ยกลับบ้านเราดีกว่า ทีนี้เราจะมาซ่อมเจ้ารถ buggy ของเราดีกว่าเราจะได้ใช้มันสักทีหนึ่งใส่ล้อเข้าไป เติมน้ำมันเข้าไป เจ สวย โอ้โหรถยังเฟี้ยวนะหมดเดียวปรับใหม่นะจุนด้าขับขึ้นเยอะเลยวะเงี้ยแงนเงี้ยแงนเงี้ยแงนปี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 นเอาละเราคงต้องจอดแกทิ้งไว้ตรงนี้สักก่อนเพราะเราเอารถข้ามไปบ้านเราไม่ได้นะต้องทำสะพาน ก่อนแล้วกันชั่วคราว โอเคมีแสงสว่างน้อยๆก็ยังดีแสงสว่างแห่งความหวังนะโอ้ย ระหว่างที่ผมกำลังฟาร์มของอยู่เนี่ยก็ได้มีพี่ชายต่างแดนเข้ามาผู้นั้นมีนามว่ามาร์ติเนสซึ่งเราก็ได้คุยกันสักพักหนึ่งก่อนที่จะมาบังเอิญเจอกันที่เมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กนะ Welcome brother welcome พอพี่มาร์ติเนสแกเข้ามาเนี่ยแกก็ชวนผมไปหาอีกคนหนึ่งในเซิร์ฟนะได้ทำการสังหารเขาอะแหมพี่ชายคนนี้ก็ สันดานออกตั้งแต่เริ่มเลยนะ จากนั้นผมกับพี่มาร์ติเนสเนี่ยก็ได้ไปที่โรงงานผลิตอาวุธซาวอตเพื่อไปหายุทโธปกรณ์ทางทหารนั่นเองหารกันเลยไม่สนใจอุ้ยบูลด็อกนะโอ้โหโอ้สกอ ผมได้ทำการนำรถไฟที่ซาวอตเนี่ยกลับไปที่บ้านของเรานะและไปเก็บของด้วยกระเป๋าเต็มกลับบ้านมายังเก็บของไม่เสร็จเลยแต่ว่าพี่มาร์ติเนสเนี่ยก็ได้เจอเรื่องเข้าให้ไงนะเขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงปืนนะให้รีบ teleport ไปหาเขาโดยด่วน เอาล่ะผมขออธิบายคำสั่งต่างๆในเซิร์ฟเวอร์นี้ก่อนละกันนะเริ่มจากทับ TPA สามารถมาไปหาคนที่ต้องการจะไปหาได้ทับว้าวเปิดกระเป๋าส่วนตัวนั่นเองทับ kit เป็นการรับของเบื้องต้นได้นะส่วนใหญ่เป็นพวกปืนนี่ยารักษา ทับ buy ซื้อของต่างๆทับ home warp เราไปที่เตียงที่วางเอาไว้นะและถามว่าทำไมเซิร์ฟเวอร์นี้ต้องมีคำสั่งพวกนี้ด้วยเพราะเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟ PVP ยังไงล่ะแล้วผมไม่รู้ผมไม่โคตรงั่งเลยก็ประมาณนี้เอาละกลับเข้าเรื่องของเรากันต่อ ผมได้ทำการ teleport มาหามาร์ติเนสที่ด้านนอกค่ายทหารซึ่งมาร์ติเนสเขากำลังจับตามองชายคนนั้นอยู่อย่างไม่ลดละสายตาเลยล่ะและเรากำลังตัดสินใจว่าเราจะทำยังไงกันต่อดีแต่ถ้าว่าจิตวิทยาแห่งการอันตรายนั้นก็สั่งให้ผมนั้นกระโดดลงเขาไปและเข้าชาร์จที่ค่ายทหารในทันที ซึ่งพี่มาร์ติเนสของเราเนี่ยก็รู้งานในทันทีเลยนะ ผมได้เปิดยิงหัวคมๆตามด้วยกระสุนของมาร์ติเนสเข้าไปในหัวเต็มๆอีกนานจนทำให้คนนั้นออกจากเซิร์ฟไปเลยแล้วทำไมเราถึงต้องกระทำสิ่งที่โหดร้ายแบบนี้ในโลกของ Unturned เนี่ยมีกฎอยู่3ข้อนะ 1. ศัตรูที่อันตรายกว่าซอมบี้ก็คือมนุษย์ 2. จากข้อ 1 แสดงว่ามนุษย์ควรอยู่เป็นกลุ่ม 3. กลับไปอ่านข้อที่ 1 แค่นี้คุณก็เข้าใจโลกของ Unturned แล้วล่ะนะจากนั้นผมก็ได้ฟาร์มค่ายทหารจนอิ่มแป้และกลับบ้านไปนะ บาเลตพระเจ้าปืนนี่ก็บอกนึงนะโอ้โห ปัด ระหว่างที่ผมกำลังฟาร์มของอยู่ในเมืองนั้นพี่มาร์ติเนสเนี่ยก็ให้ผม teleport ถ้าเอาที่งัดรถกับแบตเตอรี่ไปให้เขาเพราะเขาเจอรถเจ๋งๆหนึ่งคันนะ What the hell? Oh my god! Wow, this is so huge. Okay, let's go, brother. หลังจากนั้นผมจะทำการกลับมาที่บ้านและสร้างโรงจอดรถของเราสักทีหนึ่งอะนะ What the hell? จอดให้ตรง เร่งโอเค เปิดไป โอเค สวยงาม ตามท้องเรื่องไปสิ Very good very good จากนั้นผมได้ทำการมาสร้างตู้เก็บของที่บ้านเพิ่มเติมมันเพราะของที่เราไปฟาร์มเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยแล้วมันเก็บไม่ไหวแล้วอะ จากนั้นผมก็ได้ทำสะพานเชื่อมระหว่างเกาะของผมไปยังแผ่นดินหลักเพราะว่าพี่มาร์ติเนสนั้นจะขับรถที่ขนของเต็มไปด้วยยุทโธปกรณ์ทางทหารมากมายมาที่บ้านนั่นเอง เมื่อเรามาถึงบ้านแล้วเนี่ยพี่มาร์ติเนสเนี่ยเขาก็ให้ของที่เขาไปฟาร์มมาอย่างเหน็ดเหนื่อยให้กับผมทั้งหมดเลยนะและของแต่ละอย่างที่เขาให้มานี่ก็สุดยอดทั้งนั้นเลยอ่ะโอ้มีแต่ปืนดีๆนะเว้ย กระสุนโอ้โหที่จุดระเบิดแล้วโอ้โห โอ้ปืน200 นัดนะโอ้โห Thank you so much sir. My favorite ไอ้เหี้ยกูยัดของไม่ได้ของมันเยอะจัดหลังจากที่พี่มาร์ติเนสเขาให้ของกับผมหมดแล้วเนี่ยเขาก็ได้ทำการขอตัวออกจากเซิร์ฟเวอร์นี้ไปก่อนและนั่นก็เป็นครั้งสุดท้ายที่ผมได้เจอพี่แกเขาอะนะแต่เขาก็ไม่กลับมาอีกเลยอะ ในวันต่อมาพี่เหนือ หรือเพื่อนของผมเนี่ยก็ได้จอยเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์มาเล่นกับผมแต่เพื่อนของผมเนี่ยจอยเข้ามายังไม่ถึง5 นาทีเขาก็โดนถูกซุ่มโจมตีในกรุงมอสโกตอนกลางคืนซึ่งผมเนี่ยต้องรีบไปช่วยเพื่อนของผมให้เร็วที่สุดเลยล่ะ มันกลางคืนนะมองไม่เห็นนะเหนือปรับแกมมาไม่เป็น
ไปเงียบไปเงียบไปเงียบมันแถวนี้
ได้ยินแป๊บนึงนะ
ไอ้แสงสองไฟสองว่าแต่ว่าตรงหน้าเราเลยนะ
แป๊บนึง
กูยังไม่ได้ปรับแกมมาเลยไป
กูมองไม่เห็นอ่ะกูเอาไอ้นี่มาละ night vision แบบกาก เดี๋ยวมันยิงเข้ามา เดี๋ยวน่าจะมีเยอะว่ะ
เฮ้ยมันโดนซอมบี้มันโดนซอมบี้ยิง
ไปจัดการเองไปจัดการเองเราเมซี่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 
กูชาร์จ
มันมีลูกสองมันมีลูกสอง เรียบร้อยเนี่ย
ปืนมันก็กระจอกเหมือนกันนี่หว่า
ปืนมันกระจอกกันเหนือมันเป็นผู้เล่นใหม่กลัวเกินเหตุแล้วเหนือ <laughs> ดูเหมือนว่าจะเป็นผู้เล่นใหม่นะครับผมสองคนที่ผมเพิ่งจัดการไปนั้นนะดูเหมือนว่าจะยังไม่มีบ้านอยู่เลยด้วยซ้ำแต่ก็ทำยังไงได้ล่ะเพราะเราแค่ป้องกันตัวใช่ไหมล่ะ
ไม่มีกระสุนเลยเนี่ย มีบ้านด้วย
หลังจากนั้นผมกับพี่เหนือเนี่ยก็ได้มาทำการฟาร์มที่เมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กนะแต่ระหว่างที่ผมกำลังฟาร์มมันเพลินอยู่นั้นก็เกิดเหตุการณ์บ้าๆนี่ขึ้น เดี๋ยว เหนือใครยิงใครยิงเหนือปะยิงเหนือ
ไม่รู้มันอยู่ไหนดิ
ไอสถานีตำรวจสถานีตำรวจ เดี๋ยวมาศพไปแล้วมันกำลังมารุดสองตัวสองตัว สวยนะอีกตัวนึงอีกตัวนึงมีสองตัวมีสองตัว สวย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 โอ้โห
หมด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  เฮียเฮียเล่นเล่นสับจีเล่นเฮียนี่โคตรกากไปจอกว่ะ
ทำไมกูยิง
รู้วิชาใดก็กูได้เว้ย
ทำไมกูยิงพลาดวะ <laughs> ทำไมกูยิงพลาดวะผมได้ถูกซุ่มโจมตีโดยชายฉกรรจ์สองคนนะจนเสียชีวิตไปแต่ก็ยังดีที่ยังมีพี่เหนืออยู่และจัดการเขาหมดเลยเพียงแค่คนเดียวนะผมไม่ต้องช่วยเขาเลยอ่ะ
ปืนไม่ก่อนเนี่ย
ทุกคนเหตุการณ์ต่อไปนี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่ผมไม่คาดว่าจะเกิดขึ้นและเป็นเหตุการณ์ที่มันจัดๆเลยแล้วนะโดยเรื่องไม่เกิดขึ้นระหว่างที่ผมกำลังสร้างบ้านอยู่นั้นคนในเซิร์ฟจู่ๆก็เริ่มมีปากเสียงกันโดยมาเริ่มจากตี้ไทยตี้หนึ่งแกไปยิงและปากแจ๋วใส่พี่ชายต่างชาติสองคนที่มีนามว่าเจิร์กและพี่แลมส์โดยตี้ไทยบอกว่ากูมาแค่ไม่กี่นาทีกูก็เก็บพวกมึงหมดตี้
โป้งโป้งพ่องตา ง่ายเหมือนแม่
<laughs> จากนั้นพี่เจิร์กและพี่แลมส์เนี่ยก็สู้กับตี้ไทยไปมาด่ากันไปด่ากันมานะจนมันมีตี้ปริศนาจอยเข้ามาโดยมีคนที่ชื่อว่า LJ665120 กับรักกี้ได้พวกแม่งสองตัวได้ยิงโหดชิบหายเลยยิงแม่งหมดเลยทั้งตี้ไทยและตี้ไอ้เจิร์กนะเจิร์กและแลมส์เนี่ยก็เริ่มด่าเหยียดเชื้อชาติแล้วนะด่าเราว่า noodle language lady boy ยวงมาแล้วก็ JKUS ผมเลยพิมพ์ถามเป็นภาษาอังกฤษไปว่าเฮ้ยยิงกันที่ไหนอ่ะอยากร่วมด้วยอ่ะตัวเองแม่งก็พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษตอบมาว่าอยู่บนแม่มึงอ่ะจูจูจูอยู่ไหน เนี่ยผมมีหลักฐานด้วยมันพิมพ์จริงๆเนี่ยจากนั้นเนี่ยไอ้แลมส์เนี่ยมันก็บอกว่ามันอยู่ที่มอสโกมาหาซีพวกตุ๊ดผมกับพี่เหนือนี่ก็เลยว่าจะไปแจมสักหน่อยสั่งสอนสักหน่อยนะไอ้ซอนตีนี่มันปากหมา ผมขอเรียกศึกนี้ว่าศึกมหาคนชนเทพ เชิญรับชมกันได้ มีคนด่าก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวหยุดเลย
ด่าภาษาเฮียอะไรก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวมายิงปืนอยู่ไม่ใช่ยูริ
เห็นมันเนาะอยู่ไหนอะ
มีเด็กใช้คิดเป็นวะกูเอา AK มาใช้เลยเนี่ย Where are you ก๋วยเตี๋ยวเราขึ้นตึกนะเหนือบ้านมันมันน่ะ
ไหน
น่ะ55น่ะ
ใช่หรอ
บ้านมันมันน่ะ
เออ บอกแล้วไม่ใช่สปอนแชมป์ไปเนี่ย
เฮ้ยนู่นตึกนู่นตึกนู่น330 330แล้วก็ตึก355เฮ้ยเหนือ เฮียผู้บริสุทธิ์ผู้บริสุทธิ์เหนือ เอาไงดี เหนือมันหนีไปแล้วจะยิงมันน่ะ Alpha 1 Alpha 2 Skibidi
เปิดโคไม่ใช่ที่น่าอยู่แต่กูเห็นบ้าน
เฮ้ยเสียงปืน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 
นี่เฮ้ย
เฮ้ยเสียงเดิน
อะไรตรงนู้น
เสียงวิ่ง
นี่กูโดน sniper ออกไป
เปิดมาก็โดนถูก sniper หัวคมๆเลยนะเนี่ยพี่เหนือของเราไอหมอนั่นมันยิงไม่ธรรมดาจริงๆอะนะที่พี่มา
ไปแล้ว
อยู่ตึก หุยเชี่ย โดน เหนือชาร์จไหมเฮ้ย ไปดูตัวนี้กันอะ
เฮ้ย จะเดินเลย
สถานการณ์ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะครับฝั่งผมซึ่งตอนนี้ผมก็ได้กลิ่นแปลกๆอะไรบางอย่างจากไอ้ LJ665120 แล้วล่ะเดี๋ยวโจวิ่งมา ไอ้ควายโดนกูไอ้ควายโดนกู เดี๋ยวตายเหรอ
ตายตายตาย
ทีพีมา เหนือมันเพื่อมันเติมมาแล้วเหนือ
มันบอกว่า30 วิอะ
สถานการณ์ตอนนี้ผมโดนถูกล้อมไปหมดเลยนะทั้งในตึกของผมกับนอกตึกพวกมันเติมไวกันมากเลยแล้วผมไม่รู้จะทำยังไงต่อแล้วนะและจะเกิดเหตุการณ์สิ่งที่ไม่คาดคิดขึ้น โอ้ยเฮีย ตอนนี้กลิ่นไอ้ลักกี้แล้วก็ LJ เนี่ยแม่งค่อนข้างที่จะออกตุ่ๆมากเลยนะครับผมแต่ผมก็ยังคิดในแง่ดีนะเพราะมันน่าจะมีแค่เก้าอี้ gaming ที่ดีกว่าพวกเราเฉยๆอ่ะไอ้เจิงเนี่ยโดนถูไอ้ LJ ยิงหัวคมๆไปหลายครั้งมากเลยนะครับผมและผมก็เชื่อว่านี่เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ไอ้เจิงกับไอ้แรม X เนี่ยมันหัวร้อนสุดๆนะ
เฮ้ย แมวไปแล้วแมวไปแล้ว
หุ้ยจากไหนวะไอ้นี่มันยิงโหดมากเลยอะ
ไปมันตึกนะเต็มเลยมันตึกเลย
เฮ้ยมันยิงโดนปลายได้ไงวะไอ้เหี้ยมึงยิงสุ่มมาโดนกูไอ้ J6 เนี่ย
เฮ้ย มันแปลกๆแล้วนะ ไม่แปลกเพราะมันเล็งว่ะ
เดี๋ยวดูไป ถ้าไปตายรอบนี้ก็ใช่ เหนือไอ LJ มันรู้หรือเปล่าวะเอาละเว้ยเอาละวะแกมมาเปิดยังไงวะเหนืออ๋อได้แล้วเปิดได้แล้วแต่เวลาใช้อำนาจพิเศษตาบอด ใช้สายเวทคูณใสอ๋อตากู
มันได้อะไร
เหนือ
โอ้ยมันตึกว่ะ
ไอ้ลักกี้ไม่ใช่ไอ้ลักกี้ไม่ใช่ มันไม่ใช่แล้วเดี๋ยวไปยิงโดนหัวกูทุกนัดเลยเพื่อนไม่ชัดแป๊บนึง
รอบหนึ่งยังไม่ชัด
ยังไม่ชัด
ไม่ทำไมของมันครบทุกรอบเลยครับทำอะไร
มันเป็น skin
อ๋อ
วิ่งเข้าไปหามันไม่ได้เหนือวิ่งเข้าไปหาเราตายมีบนดาดฟ้าหนึ่งตัวเห็นละ เหนือมันเหนือไม่ใช่แล้วเหนือไม่ใช่แล้ว
เออไม่ใช่จริงไม่ใช่อ่ะไม่ใช่
ไม่ใช่แล้ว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 พี่จ๋าพี่จ๋าน้ำจะแตกโอ้ไม่ไหวแล้วโอ้โหรุดของ ปืนตะปูยิงหัวมึงเหรอ
กูว่าไม่ใช่หรอไปมันยิงหัวทุกนัดเลยไอ้ตัวนั้นอ่ะ
มันไม่ใช่แล้วจ้ะพี่จ๋าโอ้ยไม่ไหวแล้ว เหนือมันหายไปแล้วเหนือ ไปได้ยินเสียงคนสวมใส่กระเป๋าไปไหนแล้ววะ ซอมบี้มันคงกลับเข้าที่เหนือไม่มีแล้วหมดแล้ว มอสโกเป็นของเราแล้ว ของเราก็เฮียแล้ว จากเหตุการณ์นี้เนี่ยผมว่ามันไม่ใช่แล้วไอ้สองตัวนี้มันแปลกๆผมเลยทำการส่งเรื่องไปที่ Discord Server Cookie นะครับแล้วผมก็รีบทักไปหาพี่ชายแอดมินที่ยัง on อยู่ก็คือพี่ EC นั่นเองผมก็เลยบอกไปว่าเหมือนผมจะเจอโปรดิเซอร์พี่นะพี่ชายแล้วพี่ EC ก็ถามชื่อว่าอะไรแล้วว่ามันคือใครกันนะ ผมก็เลยทำการแคป Steam profile ของไอ้สองตัวนั้นไป แล้วพี่ EC ที่เขาก็ทำการ spectator ไอ้สองตัวนั้นอยู่นะเพียงแค่ผมต้องแสดงหลักฐานให้เขาดูเฉยๆ
กูยังมองไม่เห็นตัวมันเลยไปตอนมายิงกูเดี๋ยวเขาหาเรากาก
ให้ เดี๋ยวไปแสดงเขาเห็นกัน
<laughs> กูเพิ่งออกมาเมื่อ10 ปีที่แล้ว
มาออกเซิร์ฟไปแล้วโดนไปแล้วโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วพี่ EC ของเราเนี่ยได้ทำการจัดการไอ้สารเลวนั่นออกไปแล้วหนึ่งตัวนะเหลืออีกตัวหนึ่ง
อยู่ไหน
ไม่รู้อะ เหนือ
เข้าไปแล้วอะ <laughs> ไปไม่ใช่อ่ะ
กูว่าก็ไม่ใช่ เฮีย
เมื่อกี้มันยังอยู่บนตึกเลยอ่ะมันไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงอ่ะ
พี่เห็นไหมพี่เห็นไหมพี่
ไปกดกดเถอะ
เป็นอีกวันหนึ่งที่เซิร์ฟเวอร์ปลอดภัย ฮีโร่ของเราฮีโร่ของเรา เนี่ยเซิร์ฟดีต้องเป็นอย่างนี้แอดมินจัดการดูแล24 ชั่วโมงเที่ยงคืนยังทำงานทำโอทีอยู่ สรุปก็คือไอ้ LJ และไอ้ลักกี้เนี่ยคือมันใช้โปรนะ แต่ก็โดนแอดมินคุณภาพจากเซิร์ฟเวอร์ CookieTH ของเรานั้นทำการแบนออกไป แต่ถ้าว่าเมื่อโปรโดนแบนไปแล้วเนี่ย มันก็ได้ทิ้งผลกระทบให้กับเซิร์ฟเวอร์อันใหญ่หลวงเลยนะครับ จากศึกมหาคนชนเทพนั้นทำให้เซิร์ฟเวอร์นั้นมีเพียงแค่พวกเรานะครับที่ยังเล่นอยู่ หลังจากวันนั้นเนี่ยเซิร์ฟเวอร์ก็โคตรที่จะเหงาหงอยเลยนะ คนเล่นที่เล่นประจำที่มายิงกับผมทุกวันทุกวันเนี่ยเขาก็ไม่เล่นอีกต่อไปแล้วนะเพราะเนื่องจากเจอไอ้โปร2ตัวนั้นนะทำให้พวกเราไม่รู้ว่าจะทำอะไรกันต่อดี
มีก็เล่นอยู่สองคนที่ใครพวกมันเด็กประถมไป
หลายวันถัดมาผมกับพี่เหนือเนี่ยก็ไม่รู้จะทำอะไรในเซิร์ฟเวอร์นะครับเราเลยตกลงกันว่าจะไประเบิดบ้านคนกันนะเบิดเวลา เราจะทำการซื้อเฮลิคอปเตอร์จู่โจมมานั่นเอง <laughs> อุ้ยดูแม่สาวคันนี้สิสุดยอดไปเลยนะอุ้ยเดี๋ยวลาขับแกแล้วล่ะนะ เดี๋ยวจะพาไปคนที่มันระเบิดบ้านเรากันพาไปเจอมาละเราจะไประเบิดบ้านศัตรูกันด้วยความเร็วสูง ตรงนั้นน่ะ
ไปบ้านไปรูอยู่แล้วมึงจะทำอะไรมันนะ
ไม่ มันจะไม่เป็นรูเนี่ยเห็นไหมมีรถเนี่ย งอเมเปิลสไตล์มาจากไหนอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้ <laughs>
เหี้ยรู้รถหนามตาย
มึงแพ้เด็กกันเธอแล้วเนี่ย ผมจะให้พี่เหนือเปิดประเดิมในการระเบิดบ้านหลังนี้
โอ้ยมันจะมีอะไรวะปลายบ้านมาโล่งหมดแล้วเนี่ยเยอะระเบิดอะไรมันนะ
บ้าน มันมีประตูเนี่ยประตูนี่มันต้องซ่อนสมบัติไว้ดีวะกับชั้นบนสุดอะเองดู โอ้โห มันเก็บของไว้เยอะขนาดนี้นะพี่เหนือ นั่นแหละแล้วก็เอาไอ้สีเหลืองมาคลิกขวาให้มันเป็นสีเขียว อย่างงี้ดิ
เหี้ยอะไรมัน
เหนือทำไมมันไม่ระเบิดเลยวะ
ระเบิดแดงไม่ได้
ไม่ได้ อ่ะ3 อัน นี่ไง อะไรอ่ะ Do not destroy barricade or structure outside of a faction battle. Your item has been locked. อ้าวก็นี่มาวันเลทไม่ใช่เหรอ
ติดต่อที่ต่อ
เฮ้ยใช่หรือ
เน็ตบ้านมีวันหยุดด้วย
เชลิเออเลทมามีวันหยุดด้วย โอ้
เลทไม่มีเวลาราชการ
โอ้ยอะไรวะเนี่ยทำไมมันยิงบ้านเขาไม่เข้าอ่ะโอ้ย กูเสียเวลาเล่นทำไมเนี่ย โอ้ไม่เป็นไรเลยพี่บ้านเหล็กไม่เป็นไร เออเคบับอะ เปิด
เหลนบ้านไม่รุ่งขายเคบับด้วย
เออ raid บ้านขายเคบับดีกว่า
เกษียณแล้ว
มันระเบิดช่างแม่งนี่กูไป ผมแค่อยากจะระเบิดบ้านคุณเฉยๆ <laughs> No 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 ไม่ได้ไม่ได้ระเบิดไม่ได้ผมไม่ยุติธรรมมันไม่ยุติธรรมคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผม Unturned ของเราในปี 2026 นี้นะก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกใช้ได้เลยนะครับกลับมาเล่นนี่ก็หายคิดถึงนะเจอแต่เหตุการณ์บ้าๆบอๆนะครับผมแต่เสียดายนะตอนจบเราไม่สามารถ raid บ้านเขาได้นะไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรแอดมินเขาตั้งอะไรเอาไว้ผมไม่รู้นะผมก็คงต้องจบในการเล่น Unturned ครั้งนี้ก่อนนะครับผมสมบัติเจ้าหลังนี้นี่ก็ปล่อยทิ้งเอาไว้อย่างนี้นะถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะคลิปหน้าผมอาจจะมาทำเหตุผลว่าทำไมถึงคนเขาเลือก Unturned กันจากมุมมองของผู้เล่นคนนี้นะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
Today.